สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเรานะครับ ตอนนี้เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงแต่นะครับยังไม่แข็งแรงสักเท่าไหร่นะฮะ เมื่อวานเราบอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อนะครับ ผลปรากฏว่าปิดแท่งแดงนะครับ แต่ทำยังไม่ไปไหนไกลเนาะนะฮะ แบบนี้นะฮะ ส่วนวันนี้นะครับในระยะใกล้นะครับ confirm ว่าเหมือนอยากจะขึ้นนะเหมือนอยากจะขึ้นนะครับ แต่ยังไม่หลุดขอให้เขาหลุดโซน over ไปก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์การขึ้นเนี่ยค่อนข้างจะมีเยอะนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ ยังเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะฮะ แต่กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นั่นก็หมายความว่า กำลังอยู่ในโหมดที่เป็น sideway นะครับ ยังไม่จบ sideway นะครับ ส่วนตลาดนะครับ ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับอ่าโทษทีในระดับที่อ่อนแรงนะครับ แรงซื้อแรงขายอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็อ่อนแรงแล้วกันนะครับ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับ รอบสัญญาณที่เกิดยังคงอยู่ในกรอบ sideway นะครับ ยังไม่เดินทางตามการเคลื่อนที่ที่ถูกต้องนะครับ แต่เมื่อในระยะใกล้นะครับ บอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อ ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงนะครับ เรามาดูใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดนะครับ เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับ เอาตั้งแต่แท่งนี้แล้วนะฮะ ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วนะครับ สิบแปด แท่งก็ประมาณพันกว่าจุดนิดๆนะฮะกำลัง นิดเดียวนะครับ ยังไม่เดินทางไปไหนไกล เพราะว่ามันเป็นแรงที่ยังไม่แข็งแรงนะครับ เมื่อวานนะฮะ เราวิเคราะห์ตรงนี้ บอกว่าเหมือนไม่อยากจะไปไหนไกลนะครับ อยู่บริเวณนี้ก่อน อยู่ในการการพักตัวหรือว่าอยู่ในกรอบที่เป็นไซด์เวย์ผลปรากฏว่าก็ไม่ไปไหนจริงๆนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับ ในระยะใกล้นะครับ บอกว่าอยู่ในกรอบนะฮะ อยู่ในโซนที่เรียกว่าเป็นสุญญากาศ เราก็พอจะสรุปได้ชัดเจนเลยนะครับ ว่ายังคงอยู่ในกรอบที่เป็นไซด์เวย์ต่อไปนะครับ แต่เปอร์เซ็นต์นะฮะ เปอร์เซ็นต์การเคลื่อนที่ยังอยู่ ขึ้นนะฮะ ยังเปอร์เซ็นต์การขึ้นค่อนข้างจะค่อนข้างจะมีอีกในระดับหนึ่งนะครับ ส่วนสัญญาณการเคลื่อนที่ระยะกลางนะครับ ยังเป็นหลุมๆเนินๆ นั่นก็หมายความว่ายังคงอยู่ในกรอบที่เป็นไซด์เวย์ชัดเจนนะฮะ ทำไมกราฟถึงไม่เคลื่อนที่สักทีนะครับ เพราะว่าตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับ แรงซื้อแรงขายยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงและมีแนวโน้มว่าจะคงที่แล้วก็ลดลงนะฮะนะฮะ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงว่านะครับ รอบสัญญาณที่เกิดนะครับ เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงเล็กๆเท่านั้นนะครับ มีโอกาสที่จะจบรอบแล้วค่อยเลือกทางนะครับ มีโอกาสที่จะค่อยๆเลือกทาง เพราะว่าใครดูแล้วนะครับ ด้วยความสัมพันธ์ระหว่างแท่งเทียนกับเส้น อี เอ็ม เอ นะครับ มันก็จะ เป็นกรอบอยู่นะครับยังไม่ไปไหนไกลนะฮะทีนี้เรามาดูใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดนะครับเป็นรอบสัญญาณเล็กๆเท่านั้นนะครับเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่า หากเขาจะเดินทางต่อเขาจะต้องทำการเคลื่อนที่ที่ถูกต้องนะครับผลปรากฏว่าเขาอยู่ในกรอบนะครับไม่เดินทางนะครับก็อยู่ในกรอบเล็กๆเท่านั้นนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดแต่เปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นก็ค่อนข้างจะมีเหลืออีกระดับนึงนิดเดียวเท่านั้นนะครับอ่าด้วยค่อยๆขึ้นนะฮะแบบนี้นะฮะเปอร์เซ็นต์จะไม่ค่อยเยอะ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเป็นหลุมนะฮะเป็นหลุมกำลังหดตัวกลับหาศูนย์ก็แปลว่าอยู่ในกรอบพักตัวของ pattern ขาลงเล็กๆนี้ทิ้งไว้ตั้งแต่ที่ที่แล้วแล้วเนาะนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่เกือบอ่อนแรงแล้วนะครับแรงซื้อแรงขายยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่า อ่อนแรงนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงว่านะครับยังคงอยู่ในกรอบ sideway ต่อไปนะครับจนกว่าเขาจะเลือกทางนะครับนะฮะจนกว่าเขาจะเลือกทางแบบนี้นะครับเขาจะทำลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟที่ถูกต้องนะครับเราถึงจะวางแผนในการเปิดออเดอร์กันนะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับวันนี้ติดธุระเลยวิเคราะห์ให้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ